ยังคงอยู่กันในเรื่องของประเพณีเวียนเทียนนะครับ ทางด้านของพุทธศาสนิกชนนะครับ ร่วมกันสืบสานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับห่มพระพุทธรูปไสยาสน์ในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาครับ ที่วัดสุวรรณคูหานะครับ หรือว่าวัดถ้ำตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพังงากว่า 1,000 คนนะครับ ร่วมประเพณีแห่ผ้าห่มพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนองค์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำมานานกว่า 150 ปี และร่วมกันแห่เทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2565 โดยมีขบวนนางรำนะครับจากทุกหมู่บ้าน และจากอำเภอเมืองพังงากว่า 100 คนร่ายรำกันอย่างสวยงามครับ และก็ยังมีขบวนแห่จากคณะครูนักเรียนและก็ชาวบ้าน ซึ่งต้องใช้วงดนตรีและก็หาง เครื่องเสียงนะครับถึง 3 ชุด ร่วมกันสร้างความสนุกความคลึกครื้นนะครับ โดยนักเรียนนะครับก็ร่วมกันโชว์ลีลาเต้นกันอย่างสนุกสนาน ส่งผลให้ขบวนนะครับมีความยาวเกือบ 1 กิโลเมตรครับ
จากนั้นพระปลัดธนารักษ์พุทธรักขิโตรักษาการเจ้าอาวาสวัดสุวรรณคูหาได้นำกล่าวคำถวายผ้าห่มพระพุทธไสยาสน์ก่อนร่วมกันส่งผ้าขึ้นห่มองค์พระเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีแห่ผ้าห่มพระพุทธไสยาสน์ของชาวตำบลกระโสมที่ได้หยุดจัดงานนี้ไปร่วม2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19
สำหรับพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนนะครับมีขนาดความยาว 7 วา 2 ศอก ตามประวัติก็ได้มีการบันทึกไว้ว่า พระยาบริสุทธิ์โลหะภูมินทราธิบดี เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองตะกั่วทุ่งในขณะนั้นนะครับ ได้มีการดำริให้ทำบูรณปฏิสังขรณ์และก็สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2401 นะครับเป็นฝีมือของช่างชาวจีนแล้วก็คนไทย และก็มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ